ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคม เจ้านี้ครับ สิบเก้า บนตรงสาม ตัว บนตรงอดีตที่แล้วก็ หลุด ไปผ่านล่างสองตัวหนึ่งหก แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่ แล้วก็ฝากมาคู่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ ก็ขอบคุณมากใบนี้ครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งแนวทางของสิบเก้านะ ชุดเดียวสามตัว เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า คู่สองตัว หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาเลยเจ้านี้ครับ ครบโบน ครบโบนนะท่าน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าห้า สรุปเฉียดไป เฉียดไป แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ ฝากมาเป็นแนวทาง หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดเก้า สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าแปด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ชุด อดีตที่แล้วก็เฉียดไปแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ชุด เป็นแนวทางหนึ่งแปดบวกสี่เก้า จับชุดต่อมาตัวบรรณา ตัวบรรณา ฝากมาอดีตที่แล้ว ชุดสามตัวแล้วก็สองตัวผ่านสองตัวบนล่างก็ผ่าน ชุดสามตัวก็ผ่าน หกห้าศูนย์ ห้าศูนย์หกหนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ แนวทางใหม่นี้ครับนะ ต้อยบ้านนา ฝากมาสี่กับเจ็ดแปดสองเจ็ดศูนย์สี่เก้าสามเจ็ดสองห้าเก้าสี่คู่แปดสองสองเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ด ศูนย์สี่สี่เก้าห้าสี่เก้าสี่ ต้อยบ้านนาก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่ แบ่งปัน ต่อมาเจ้านี้ likit นะ likit ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วอดีตที่แล้วครับท่าน สรุปแล้วผ่าน หนึ่งหกหนึ่งหกผ่านโคล่าง แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมา รูปเก้ากับศูนย์และก็ฝากมาคู่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าหก ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หก รวมเป็ดคู่รวมเป็ดคู่ ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ สิบแปดเมษา เจ้าเมษาก็ฝากมาใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว ก็ฝากมาหลายคู่ สามสิบหกคู่ก็ผ่านคู่หนึ่งหก ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับเรา ไป ชมกันเลยตัวอะไรเอ่ย ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสี่ สามห้าสามหกสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สี่สี่ห้าสี่หกหกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ต่อมาเลยเจ้านี้ทรัพย์เศรษฐีคู่ต้นบน อดีตที่แล้วผ่านห้าศูนย์นะท่านห้าศูนย์นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี่ครับ ฟังซ้ายมือ เก้าสี่เก้าหกเก้าแปด หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปด สามสี่สามหกสามแปด ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง สามกลุ่มนะท่านสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์กลุ่มที่สองห้าแปด กลุ่มที่สามหกเก้า ก็อดีตที่แล้วผ่านนะท่านห้าศูนย์หกหกศูนย์ห้า ต่อมาเลยเจ้านี้ เด่นประจำวัน แนวทางใหม่นี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ ก็คลิปหน้าจอได้นะท่านวันอาทิตย์นะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง มาต่อกันเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง เลขตาราง จับคู่บนล่าง ห้าหนึ่ง ห้าสามสามแปดหนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งสาม เน้นห้าแปดแปดห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า มีหลายชุดนะท่านเคปหน้าจอได้เนาะ มาต่อการเจ้านี้เลย ครบบน วันนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วครับท่าน จากหลายแนวทาง รวมตัวครบบน เน้นบนฟ้าบนดินแผ่นฟ้า อดีตที่แล้วก็เฉียดไปศูนย์ห้ากับเจ็ดเก้า แนวทางใหม่นี่ครับ เราไปชมกันเลย ตัวอะไรเอ่ยแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งแปดแล้วก็แล้วก็ สี่หกเก้าสี่หกเก้านะ ก็ฝากมาห้าตัวแนวทางครบบน เน้นคู่หนึ่งแปดคู่ต๊ด และก็บวชสี่หกเก้า ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง วิ่งบนสองตัว วิ่งบนสองตัว อดีตที่แล้วอดีตที่แล้ว ก็ฝากมาแปดห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าสอง ห้าสอง ฝากมาสองตัว เป็นแนวทาง เด่นบนต่อมาเลย ใบนี้สิบเก้า สิบเก้าแนวทางสามตัว รวมชุด ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม เก้า ขอบคุณมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย